สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ออกไปเฮ็ดงานค่ะ บ่มีอะไรมากมาย แค่สิมาโซ่ค่ะ ขึ้นเขามา อันข้างทางเขาก็เอาดินมาถมเบิ่งค่ะ ดินใหม่ๆเนาะ เบิ่งข้างหลังเพชรค่ะ นั่นคือดินใหม่ๆ นี่คือดินใหม่ๆ รสชาติบ่ต้องเว้าถึงเด้อค่ะ จะมีขี้หมู ขี้หมู ขี้ไก่ อิหยังก็ว่าไปค่ะ และเวลาเพชรปั่นขึ้นมาเพชรก็จะหายใจทางปาก เพราะว่าหอบค่ะ หอบ มันปั่นเนินสูงแฮงแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็สิได้ อ้าปากสูด อ่า ขี้ไก่ ขี้ไก่ ขี้หมูเต็มปากเบิ่งเบิ่งค่ะ นี่คือถนนใหม่ และก็เวลาฝนตกมาจักหน่อยอาหารเพชรก็สิอยู่นี่แล้วค่ะ จะเป็นผักโขมค่ะ ผักโขม ผักโขมนอร์เวย์ สิขึ้นเต็มเวลาถมที่ใหม่จั่งซี้นะคะ แล้วก็มื้อนี้อากาศแจ่มใสแดดดี แต่คุณรู้ไหมว่าหนึ่งองศาหนาวตับแตกค่ะ เว้าออกมีแต่ควันออกปากค่ะ สูบยาอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวสิไปงานสาย นี่ใบไม้ ใบไม้กำลังเกิดค่ะ แต่ว่าแถวอังกฤษแถว แถวภาค ภาคใต้ยุโรปโซนใต้นะคะ เขาปลงเรียบร้อย แต่ว่านอร์เวย์ยังบ่ค่ะ แต่ว่าทางเหนือของนอร์เวย์ยังมีหิมะอยู่เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศป่า เขาก็ทางโรงเรียน อ่า หรือว่าโรงเรียนอนุบาลก็สิพากันมาอยู่นะได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดี นี่เห็นเงียบไปแสดงว่าพากันกลับหมดแล้วค่ะ เหลือแต่พวกเพชร Go up dit.
จุดนี้ พวกเพชรกะสิพานักเรียนมาดูค่ะ แต่ตั้งแต่ที่เฮ็ดงานบ่องโรงเรียนเก่า นี่คือนักเรียนเขาน่าจะเลิกไปแล้วค่ะ โอ้คิดฮอดแถวนี้เนาะ จะมาอยู่ตลอด สั้นนิดนึงนะคะ ต้องติดตามเด็กหน่อยตลอดค่ะ เพื่อความปลอดภัย แถวนี้ดอกลิลลี่สิขึ้น เด้อค่ะ สิขึ้นเต็ม แต่ปีนี้ยังบ่ทันเห็น แสดงว่า มันยังมันยังเร็วอยู่ค่ะ อ่า ทั้งดอกลิลลี่ทั้งทั้งต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่แหละค่ะ จะเป็นป่าเต็ม นี่คือบลูเบอร์รี่ค่ะกำลังออกใบ บลูเบอร์รี่ ต้นบลูเบอร์รี่กำลังใบเออ ใบกำลังแตกค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งค่ะ มักพาเด็กหน่อยมาอยู่ เห็นบ่ค่ะ ดอกไม้ดอกไม้ นี่อีกจุดหนึ่ง โอ้ วันศุกร์แหละเด็กหน่อยเงียบหายไปไสเนาะ แปลนเติดค่ะ จุดหนึ่งที่เราชอบ พาเด็กมาเบิ่งเบิ่ง
Hallo. Yay.
เงื่อนนกเงื่อนนก นี่แหละค่ะป่าที่เพชรมาเฮ็ดงานประจำ โอ้ชื่นใจค่ะชื่นใจที่ได้มาเห็นป่าเก่าค่ะ โดนแล้วเนาะบ่ได้เห็นสิพ่อปีค่ะ ตั้งแต่ย้าย ย้ายไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนเก่าค่ะ เบิ่งเบิ่ง ที่สถานที่ก็แปลนเออเติดนกก็สวยงามบ้านเพชรอยู่ตรงนู้นค่ะ บ้านเพชรข้างหลังนี่บ่ไกลค่ะ แต่ว่าเวลาเลิกงานนี่ เลิกงานแล้วเฮาก็ ต้องอ่าบริหารช่องเนาะค่ะบริหารช่องมีช่องก็เลยต้องบริหารค่ะ <laughs> เด็กน้อยก็แล่นเล่นตามธรรมดาค่ะ มีความสุขหลายนะ เด็กๆวิ่งตามธรรมดานะคะ นี่ก็สั้นแน่ค่ะ เบิ่งเบิ่งโกน โกนนี่เด็กน้อยเล่นจนแปนค่ะ นี่นะคะ นายอีเสพอได้ดูค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะพาชมป่าชมสถานที่ที่เพชรเคยเฮ็ดงานมาก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าเพชรสิพาไปเที่ยวไสนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ Kom igjen, hente sekken deres. กลับจากย่างป่าแล้วก็แจกไอติมเด็กน้อยติล่ะผู้ใหญ่ก็ได้กินเด้อค่ะ อืม
ค่ะ เมื่อมาถึงบ้านแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ อาหารไทยค่ะ อาหารไทย มื้อนี้เพชรเฮ็ดกะเพราค่ะได้นั่งกินแบบสะใจคักเผ็ด เผ็ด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 ขนาดเหงื่อไหลไคลย้อยค่ะ มื้อนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าชีวิตสาวอีสานในนอร์เวย์สิพาไปเบิ่งอิหยังคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ
Prøve å sjekke vann på toalett.